เฒ่าแล้วล่ะ
หลวงพ่ออิหยัง
พ่อจรัญก็บ่แม่นหลวงพ่อจรัญตายแล้ว
เออ หลวงพ่อหยังอีก
หลวงพ่อสันหลวงพ่อหยัง
อยู่ไสอยู่แถวชลน่ะ
กูเบิ่งอยู่โทรทัศน์ เพิ่นออกเพิ่นเพิ่นมาเล่าอยู่ว่าพระนั่น กินยาเสพติดหลาย
อ่า
แล้วเพิ่นออกมาเล่าอยู่
พระแถวใดอีก แถวชลบ่
เฮ็ดหาอันนั้นหมูกระทะกระยังมากินพระ
เออ สั่งหมูกระทะมากินเอง
คือวางได้บ่
เอา
คือว่ามันหูจักอยู่ว่าอยู่ใกล้กันหูจักคนอยู่ไหมพระหยัง
ผมนี่บ่บอกว่ารู้จัก
อืม ดำดำหรอกจ้อยเท่าเท่าแล้วอะ เป็นพระผู้ใหญ่ หลวงพ่อจรัญนี่จักตายแล้วนี่